สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวจาก สมาคมเวชกรรมไทยนะฮะก็ จะมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องทางเวชกรรมไทยโดยตรง หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับ เรื่องราวของ โรคภัยไข้เจ็บนะฮะอย่างตอนนี้ทุกคนคง เรียกว่าได้ยินกันจนเริ่มจะแบบบางคนก็บอกได้ยินจนกลัวบางคนบอกได้ยินจนชิน บางคนได้ยินจนสับสนไม่รู้จะเอาอย่างไงเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งจะบอกว่า ถ้าเป็นโรคโควิด สิบเก้า อ่ะใช่นะฮะแต่ถ้าเป็นเชื้อโรคเป็นเชื้อไวรัสที่ชื่อว่าไวรัสซาโควีสองนะฮะเป็นไวรัสคล้ายๆซาหรือคล้ายๆสเมอร์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ทุกคนคงทราบแล้วนะครับว่าการติดเชื้อของเจ้าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับคนไข้หนึ่งคน นะครับสามารถที่จะแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้ถึง สองถึงสี่ คนถ้าไม่ได้ป้องกันโดยเฉลี่ยก็ สองจุดสาม สองจุดสี่ นะฮะ ซึ่งการแพร่เชื้อก็ผ่านทางละอองฝอยน้ำมูกน้ำลายเสมหะหรือน้ำตา นะครับโดยผ่านโดยตรงก็คือไอจามใส่หน้ากัน ซึ่งเจอน้อยครับ แต่ส่วนที่ เจอมาก ก็คือการสัมผัสน้ำมูกน้ำลายที่ตกหล่นอยู่ นะหรือสัมผัสไปในอาหาร ผลไม้ที่อาจจะกินเข้าไป แล้วก็รับเชื้อ และในคนที่มีภูมิไวรับต่อเชื้อโรคนั่นหมายความว่าภูมิคุ้มกันโรคหรือเรียกว่าภูมิคุ้มกันมันอ่อนแอลงไปบางช่วงเช่นไปกระทบอากาศเย็นอดนอนนอนดึกพักผ่อนน้อยหรือปริมาณเชื้อมากๆจริงๆพวกนี้ ภูมิคุ้มกันอาจจะยังรับมือไม่ไหวก็จะทำให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นมาได้นะครับ ในขณะที่ทางการแพทย์แผนไทยเราก็บอกว่าเกิดจากความเสียสมดุลครับการเสียสมดุลอะไรของ ร่างกายก็สมดุลธาตุกับสมดุลตรีธาตุครับ สมดุลธาตุก็คือตัวเหมือนตัวอวัยวะครับธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ช่องว่างคืออากาศธาตุนะฮะ ในขณะที่สมดุลตัวคุมธาตุก็เรียกว่าสมดุลตรีธาตุเกิดตรีโทษขึ้นมา คือปิตตะวาตะเสมหะนะครับ ถ้าคนไข้ถูกกระทบ จนทำให้ปิตตะกำเริบก็เรียกว่าเป็นไข้จากปิตตะ ถ้าโดยเฉพาะในหน้าร้อนก็มักจะเป็นไข้ เพื่อปิตตะหรือเรียกกันเล่นๆว่าเป็นไข้เพื่อดีได้ นะฮะแต่เป็นถ้าเป็นหน้าฝนก็อาจจะเป็นไข้เพื่อลมนะจากวาตะ และถ้าเป็นหน้าหนาวอย่างนี้ครับที่ป่วยๆกันตอนนี้ก็เป็นหน้าหนาวเนี่ยก็มาจากการเป็นไข้ที่เกิดจากความผิดปกติของเสมหะตรีธาตุที่ชื่อเสมหะ นะครับซึ่งว่าตรีธาตุมากเกินหรือน้อยเกิน ก็ไปทำให้ ธาตุน้ำผิดปกติ ธาตุน้ำผิดปกติก็ไปส่งผลให้ธาตุไฟผิดปกติ ธาตุไฟผิดปกติก็ส่งผลให้ธาตุลมผิดปกติไปด้วย แล้วก็นำไปสู่การผิดปกติของอวัยวะที่เป็นของแข็งในร่างกายที่เรียกว่าธาตุดิน เช่นปอด ตับ ไต หัวใจ ม้าม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวทางทางการเกิดโรคนะฮะ แต่ว่าเราไม่อยากให้เกิดโรคอะครับ เราไม่อยากให้ติดโรค นะฮะ ฉะนั้นติดโรคเนี่ย ติดหรือไม่ติดเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกัน หรือความสมดุลของร่างกายนะครับ แต่ก่อนจะติดหรือไม่ติดต้องมาจากสัมผัสหรือไม่สัมผัสก่อน นะ ภาษาฝรั่งเรียก exposure การสัมผัสเชื้อกัน การสัมผัสเชื้อเนี่ยจากไหนอะ จากมือนะครับ คลิปที่ผ่านมาเราพูดถึงการสัมผัสทางมือ แล้วไปจับนู่นจับนี่เข้าปากเข้าเข้าตาเข้าเข้าจมูกเข้าตา เราก็เลยเน้นมากที่สุดคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะติดจากการสัมผัสเนี่ยล้างมือครับ ล้างมือบ่อยๆนะ ล้างมือก่อนกิน ล้างมือหลังกินอาหาร ล้างมือ หลังเข้าห้องน้ำใช่ไหมฮะ ล้างมือทันทีเมื่อเข้าถึงบ้านหรือที่ทำงานของเรา ประมาณนี้ครับ ล้างมือก็พูดกันไปแล้วว่าล้างมือด้วยน้ำกับสบู่ดีที่สุด แต่ถ้าจำเป็นฉุกเฉินก็ใช้แอลกอฮอล์เจลเข้ามาช่วยได้ แต่อีกสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่โอกาสที่จะเกิด การสัมผัสโดยตรง จากการไอจาม นะฮะ จากผู้ป่วยมาสู่เรา นะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราย้อนดูนะ โอกาสเกิดน้อยครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้คนไอจามก็มีมารยาทขึ้นเยอะนะฮะ ยกเว้นมันฉุกเฉินจริงๆ เขาหลบไม่ทันใช่ไหมฮะ นั้นหลักการไอถ้าเราไอจามไม่มีอะไรปิดปากปิดจมูกก็บอกก็ไอใส่ตรงในเสื้อเราใช่ไหมฮะ หรือตรงพับแขน อย่าไปเอามือ เพราะว่าถ้ามือปุ๊บเชื้อโรคก็จะไปติดมือเรา เราไปจับนู่นจับนี่ เชื้อโรคก็ไปติดสิ่งอื่นๆต่ออย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้ การป้องกันการกระจายผ่านทางการไอจามใส่กันเนี่ย ก็มีวิธีที่เรารู้อยู่แล้วก็คือเรื่องการ สวมหน้ากาก อนามัย นะครับ สวมหน้ากากอนามัย ซึ่งตรงนี้ถามว่า มันกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม นี่คือการแค่การกันสัมผัสเชื้อ แล้วไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่การกันที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะครับ แล้วทางองค์การอนามัยโลกก็ยังกำหนดมาอีก หรือให้ข้อแนวทางมาว่า คนที่ปกติไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นหวัดเป็นไอเนี่ยอย่าไปใส่เลย หน้ากากอนามัย หรือที่เรียกว่า surgical mask เนี่ยที่โรงพยาบาลเขาใช้กันเนี่ยเพราะว่าไม่มีประโยชน์ มันไม่ได้ป้องกัน นะครับ แต่ว่าเราก็ยังเห็นคนที่ใส่กันเยอะเพราะอะไรส่วนหนึ่งก็เพื่อความสบายใจทีนี้ผมอยากจะเอา ข้อมูลบางอย่างมาเสนอพวกเราได้รับทราบว่า ขณะ ที่ไอ หรือจามเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการจามเนี่ย คือเป็นการที่ร่างกายตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นในในทางเดินหายใจแล้วก็ไม่ดีเว้ยต้องขับมันทิ้งก็จามออกไปอย่างแรงเลย ซึ่งไอการจามเอา เอาเอาละอองฝอยหรือเสมหะหรือสิ่งเหล่านี้หรือแม้แต่น้ำลายออกไปเนี่ย เป็นการไล่ออกไป นะไอก็คือออกทางปาก จามก็คือออกทางจมูกนั่นเองกลไกเดียวกันนะครับ ซึ่งความเร็วที่ออกไปของละอองฝอยเนี่ยนะความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ไมล์ ต่อชั่วโมงเชียวนะครับในการจามหรือไอหนึ่งครั้ง สามารถที่ไอหรือจามหนึ่งครั้งเนี่ย อาจจะมีเชื้อโรคกระเด็นออกไปได้ถึง หนึ่งแสน ตัว นะหนึ่งแสนตัว นะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งแสน อนุภาค หนึ่งแสน ละอองฝอยท่านเลยมีเชื้อโรคอยู่นะครับ แล้วก็ไอจามเนี่ย อาจจะมีละอองขนาดเล็กขนาดใหญ่ปนมาแล้วอาจจะส่งละอองขนาดเล็กเนี่ย ไปได้ไกลถึง ยี่สิบสี่ ฟุต ยี่สิบห้า ฟุตเจียวนะครับนั่นคือตาม วิทยาศาสตร์ที่ศึกษาวิจัยมา เพราะฉะนั้น ถามว่าใครจะไอจามก็คนที่เป็นไข้หรือไม่สบายเป็นโรคหวัดโรคทางเดินหายใจ ก็มีการศึกษาทดลองนะครับว่าในข้อมูลว่า ถ้าเอา ไอจามแบบนี้แล้วเอาสิ่งไปบังมัน แล้วคนที่ป่วยไอมีเชื้อโรคเนี่ยจะไอ จามเนี่ยมันจะกรองไว้ได้สักเท่าไหร่เพื่อที่จะไม่เอาเชื้อโรคไป ให้คนอื่นเนี่ยนะครับ ก็ จากการดูนี่คือหน้ากากชนิดที่เรียกว่าหน้ากาก อนามัยหรือ surgical mask นะครับ ตรงนี้อันนี้ครับคือหน้ากากที่เราเห็นทั่วๆไปในโรงพยาบาลนะครับ ตรงอันนี้กันได้ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึง ถ้าเราป่วย นะครับถ้าเราป่วยเราเอากันไว้แล้วเราไอจาม เราจะกันไว้ได้ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่แพร่เชื้อสู่คนอื่น แต่ถ้าเป็น แบบนี้ เอ็น เก้าสิบห้า นะฮะ เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ย สามารถป้องกัน การไอหรือจามเนี่ยป้องกันละอองต่างๆเชื้อโรคเชื้อโรคที่จะออกจากเราไปสู่คนอื่นเนี่ยผ่านการไอจามด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยออกไปเนี่ยได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมขออนุญาตไม่ได้ถอด ออกมาเพราะว่าเราจะได้เอากลับไปใช้ประโยชน์ได้ยังไม่มีการสัมผัสปนเปื้อนนะครับตรงนี้แต่ให้เห็นว่านี่คือหน้ากาก ที่เรียกว่า surgical mask ผมก็ชอบชอบเรียกว่าหน้ากากอนามัย อันนี้คือหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับและอีกอันหนึ่งนะครับ ก็หน้ากากที่ทำจากผ้า เราเรียกว่า cotton mask นะชื่อในตำราหลายๆเล่มก็เรียกว่า cotton mask ไอ้เจ้า cotton mask เนี่ยก็กันได้อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยเฉลี่ยก็กันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำว่ากันหมายความว่าถ้าเราเอามาบังแล้วไอหรือจามเนี่ยมีการทดลองแล้วมันออกไปเนี่ย มันออกไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ที่ผมอยากจะเน้นก็คือว่าการศึกษา หมายถึงว่าการแพร่เชื้อไปให้คนอื่นถ้าเราป่วยไม่สบายด้วยโรคทางเดินหายใจมีไอจามเราใส่แล้วกันไม่ให้คนอื่นแต่ยังไม่มีข้อมูลว่าถ้าเราปกติ แล้วปกติดี นะครับเอา เอ็น เก้าสิบห้า มาใส่เดินไปในตลาดเดินไปในชุมชน นะครับ เอา surgical mask หน้ากากอนามัยมาใส่หรือเอาหน้ากากผ้ามาใส่ ไม่มีใครบอกแล้วครับว่าไม่มีข้อมูลว่า เชื้อโรคที่กระเด็นมาเนี่ยจากคนอื่นจะมาทะลุเนี่ยเข้าไปถึงเรากันได้กี่เปอร์เซ็นต์ข้อมูลนี้ไม่มี นี่คือเหตุที่ทำไมองค์การอนามัยโลกถึงบอกว่าในคนปกติไม่จำเป็น ต้องใส่นะครับแต่ถ้าเราจะใส่ในความเห็นของผม ถ้าไปในที่แออัดใกล้ชิดเบียดเสียดกันมีคนไม่รู้ใครเป็นใครเสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ย ก็ถ้าไม่สบายใจ ไม่รู้จะหลบกลัวจะหลบไม่ทันกลัวจะอะไรก็สามารถใส่ได้ในคนปกติ นะครับในคนปกติ นะก็คือใส่ แมสที่ไม่ไปรบกวน หรือหน้ากากที่ไปรบกวนการทำงานใน การดูแลรักษาผู้ป่วยคือหน้ากากผ้าครับ นะฮะซึ่งหน้ากากผ้าเนี่ย ผมได้อ่านผลการทดลองของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้ว ก็พบว่าหน้ากากผ้าเนี่ย ผ้าที่ทำจากคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่าผ้า ผ้าฝ้ายมัสลินเนี่ย นะฮะ มี ความสามารถในการกัน น้ำหรือละอองน้ำ ได้ ถ้าใช้สองชั้น ขึ้นไป ใช้สองชั้นนี่พอเลยนะครับเพราะว่าถ้าใช้ชั้นเดียวเวลาส่องกล้องดู ช่องห่างของเส้นใยเนี่ย ปกติเส้นใยฝ้ายเนี่ยมันจะประมาณ สิบถึงสิบสอง ไมครอนนะฮะ สิบถึงสิบสอง ไมครอนซึ่ง ไอ้ละอองฝอยเสมหะเนี่ยมันห้า ห้าใหญ่กว่าห้าไมครอนอยู่แล้วนะครับ ฮะ แต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้แต่มันก็พอสองอันนี้กันน้ำได้แล้วถ้าส่องอันเดียวมันประมาณช่องห่างระหว่างร้อยไมครอนแต่ถ้าใช้สองอันสอง สองชั้นทับกัน ช่องว่างจะหายไปเลยไม่สามารถส่องเห็นช่องว่างได้เพราะฉะนั้นการใช้ผ้าคัตตอน ร้อย เปอร์เซ็นต์ หรือผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือผ้าฝ้ายมัสลินเนี่ย นะครับก็สามารถที่จะใช้ในการป้องกันได้ในประสิทธิภาพ นะฮะก็สามารถที่จะกันการ การ ละอองฝอยต่างๆที่เข้ามาได้ นะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าคนปกติเนี่ยสามารถที่จะใช้ หน้ากากผ้าปกติได้นะครับ ส่วนผ้าอื่นๆก็มีการทดลองเช่นผ้า สาลูนะครับ เราเอามาทบสองชั้นก็ก็ช่วยได้ดีขึ้นนะครับนะฮะ แล้วก็ผ้านาโนก็เหมือนกันแต่พอเอาไปเรื่องของการ ซัก ซ้ำเพราะว่าผ้าหน้ากากผ้าเราต้องใช้ซักซ้ำใช่ไหมฮะ ถ้าผ้านาโนเนี่ยพอซักซักใกล้ๆสักสิบครั้งเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพนะ แต่ถ้าเป็นผ้าคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือผ้าฝ้ายมัสลินเนี่ย ซักร้อยครั้งยังคุณภาพคงเดิมเลยครับตรงนี้นะฮะไม่มีผล กระทบต่อการใช้ซ้ำนะครับ ทีนี้ย้ำว่าถ้าเราไม่สบาย เราไม่สบายเป็นโรคทางเดินหายใจ ก็ก็ควรจะใช้ หน้ากากอนามัยดีกว่าใช้หน้ากากผ้า นะครับเจ้าหน้าที่แพทย์ที่ดูแลคนไข้ในเขตที่มีการแพร่เชื้อได้ ทั่วๆไปก็สามารถที่ก็คงต้องใช้อันนี้เหมือนกัน แต่ถ้าต้องดูแลผู้ป่วยในห้องแยกโรคโดยเฉพาะโรคโควิดโรคทางเดินหายใจซึ่งอาจจะมีการใช้ เครื่องช่วยหายใจหรืออะไรมันจะทำให้มีละอองฝอยขนาดเล็กมาเพราะฉะนั้นการใช้ เอ็น เก้าสิบห้า ก็จะเป็นประโยชน์เหมือนเราให้เสื้อเกราะไปให้กับหมอกับพยาบาลกับเจ้าหน้าที่เขาเพื่อที่จะลดการติดเชื้อเนื่องจากมันมีความเสี่ยงสูงกว่าในพื้นที่ปกติรวมไปถึงพวกเจ้าหน้าที่ห้องแลบอย่างเจ้าหน้าที่ที่กรมวิทย์เนี่ยเขาทำการสกัด อาร์ เอ็น เอ สายพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเงี้ยเขาก็ควรจะต้อง จำเป็นต้องใส่ เอ็น เก้าสิบห้า ครับก็คิดว่า นะฮะวันนี้น่าจะได้ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับในการปกป้องตัวเองและปกป้องคนอื่นครับเป็นความรับผิดชอบ ต่อตนเองในการดูแลตนเองไม่ให้ป่วยไม่ให้แพร่เชื้อ นะเป็นความรับผิดชอบของสังคมครับที่เราไม่สบายเจ็บป่วยเป็นไข้หวัดแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย นะฮะตรงนี้ก็ช่วยได้ส่วนคนที่ไม่ป่วย นะฮะไม่ป่วยแต่ยังมีความวิตกกังวลนะเมื่อเข้าไปในที่เสี่ยงก็สามารถใช้หน้ากากผ้าได้ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าผ้าคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทดลองกรมวิทยาศาสตร์ทดลองมาแล้วการแพทย์ทดลองมาแล้วว่ามันกันน้ำกันอะไรได้ดีก็เถอะนะครับท่านที่มีอยู่แล้วไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลการศึกษาชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ผ้าอะไรก็ได้ก็พอกันได้บ้างแต่ว่าเปอร์เซ็นต์กันอาจจะ ต่างกันเท่านั้นเองอย่าเพิ่งไปกังวลว่าโอ้จะหาผ้าคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงที่ตัดไปแล้วจะทำยังไงนะครับผมว่าใช้ไปเถอะครับนะฮะ เพราะโดยปกติองค์การอนามัยโลกก็บอกว่าคนไม่ป่วย ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้วนะครับหวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับก็คลิปนี้คงต้องขออนุญาตจบแต่เพียงแค่นี้ครับอยากให้พวกเราดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง ดูแล ครอบครัวอย่างปลอดภัย และช่วยกันทำให้ประเทศชาติมั่นคงนะครับ การที่ไปกักตุน การที่ไปใช้ของมากเกินความจำเป็น ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดปัญหาระยะยาวครับ หน้ากากอนามัยหรือ surgical mask ขึ้นใยขึ้นรูปจากเม็ดพลาสติกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันใช้เสร็จแล้วเนี่ย มันจะต้องมาผ่านการกำจัดเป็นขยะติดเชื้อ ผ่านการเผาไหม้ก็เหมือนการเผาไหม้พลาสติกอะครับ มันก็จะเกิดเกิดเรียกว่าเป็นกองขยะมหาศาลที่เราต้องมาทำลาย แล้วก็อาจจะเกิดมลภาวะต่อไปได้ เพราะฉะนั้นการกลับมาใช้หน้ากากผ้าสำหรับ คนที่ไม่ได้เจ็บป่วย ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งช่วยตัวเองป้องกันตัวเอง นะแล้วก็ ช่วย รักโลกของเราด้วยนะฮะไม่ให้เกิดมลภาวะต่อไปครับ สวัสดีครับ